จากที่เราคาดหวังไว้ว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านคนกลายเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับ เกินคาดอีกนะครับ ก็ถือประทับใจมากๆครับ แล้วเรื่องยอดขายเนี่ยโดยคร่าวๆเนี่ยโตขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ จาก
สี่ร้อยสามสิบแปด
สี่ร้อยสามสิบแปด เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ
ครับ
ก็คือเยอะขึ้นหลายล้านบาทเลยครับผม มีหลายสาเหตุนะครับ หนึ่งคือหนังสือที่ออกใหม่เนี่ยมีความยอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับ และมีเทคนิคในการทำหนังสือใหม่ๆด้วยนะครับ และยูทูบเบอร์นะครับต่างๆที่ที่อ่านหนังสือแล้วไปรีวิวเนี่ยทำให้คนหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเราฉันต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้ เป็นมีหนังสือเด่นเยอะมากในงานนี้นะครับ จะต้องต้องมาที่งานหนังสือมาเอาให้ได้ บางคนมานั่งรอนะครับตั้งแต่เช้าเพื่อจะได้เป็นคนแรกที่จะอ่าน เพราะฉะนั้น ด้วย product ที่มีทุกอย่างและกิจกรรมที่เราประกาศออกไปเนี่ยทำให้คนสนใจมาเยอะมากเลยจริงๆครับผม อันดับแรกนิยายแซงการ์ตูนขึ้นมานะครับ ด้วยว่ามีหนังสือนิยายที่น่าสนใจเนี่ยเพิ่มขึ้นมามาเยอะมากๆนะครับทำที่ไอ้นิยายแซงมาเป็นอันดับหนึ่งส่วนอันดับสองก็เป็นมังงะนะครับ อันดับสามก็เป็นนี่ How to นะครับ อันดับสี่ก็เป็นหนังสือเรียน ส่วนอันดับห้าเป็นหนังสือเด็กเหมือนเดิม ตอนนี้ที่เห็นผมเห็นอย่างชัดเจนก็คือว่าจำนวนปกของนิยายไทยที่ได้รับความนิยมเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ เพราะว่าเมื่อเมื่อมีเป็นนิยายไทยเนี่ยนักเขียนก็จะมาที่งานนี้ด้วย พอนักเขียนมาที่งานคนก็อยากเจอนักเขียนมากขึ้น
ในกลุ่ม Gen Z เนี่ยครับที่เข้ามาในงานของเราเนี่ยครั้งนี้เติบโตขึ้นนะครับเฉลี่ยแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิมที่เพิ่มขึ้นนะนะฮะในกลุ่ม Gen Z เนี่ยที่เขามาเข้ามาในงานเนี่ยนะครับที่เขาชอบกันเลยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงของแต่ละสำนักพิมพ์นะทำให้หนังสือแต่ละแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยที่เขาชอบเนี่ย
มีความพิเศษมากขึ้น
ครับไม่ว่าจะเป็นสันปกหรือว่าจะเป็นขอบอะไรอย่างเงี้ย
หนังสือไม่ใช่แค่เป็นอ่านอย่างเดียวเป็นของสะสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนอยากทุกคนแข่งกันทำเทคนิคพิเศษ
ครับ ครับ ครับผม
ให้หนังสือน่าสนใจน่าตื่นเต้นมากขึ้นครับผม